วันนี้ครับผมอยู่กับหัวหน้าแบงค์ Full Funnel สวัสดีครับหัวหน้าแบงค์
ครับ สวัสดีครับอาจารย์โอครับ เจอกันอีกแล้วนะฮะ
เจอกันอีกแล้วนะฮะมีเรื่องด่วนๆเราต้องมาเจอกันเสมอเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเขาเรียกว่านะช่วงโค้งกำลังเข้าโค้งเตรียมใครจะแพ้หรือใครจะหลุดโค้งเนี่ยมันคือช่วงนี้แหละ มันเป็นหัวเรียวหัวต่อหัวเรียวหัวต่อของการส่งผ่านเทคโนโลยีที่เราจะต้องเอามาใช้
ใช่ ครับ
ในการ นะเป็นหรือตายเลยของธุรกิจเลยทีเดียวนะครับในยุคนี้
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ เพราะยุคนี้อย่างที่บอกไปนี่เราเราเข้ามาครึ่งปีแล้วนะฮะ นี่นี่เราเราวันที่ห้าแล้วใช่ไหมฮะ ก็ห้าเดือนกรกฎาคมนี่คือเรา
อืม
เราเหลืออีกแค่ ไม่ถึงหกเดือนแล้ว เราจะครบปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้ว ซึ่งซึ่งไวมากนะแป๊บเดียวนี่ไวมาก
ครับ
ซึ่งต้องต้องตบมือให้ทุกคนว่า เออ เราก็ผ่านมาสักครึ่งปีได้แล้ว หกเดือนนี่ผ่านมาแบบสาหัสสากรรจ์บางคนก็โอ้โหผ่านมาแบบโอ้โหดีใจผ่านมาได้โดยง่ายได้อะยินดีด้วยสำหรับคนที่ผ่านมาได้ง่ายได้ บางคนอ่านมาผ่านมาด้วยความยากลำบากก็เป็นกำลังใจให้ ขอให้ครึ่งปีหลังนี้ก็ขอให้แบบผ่านไปพ้นด้วยด้วยดีแล้วก็ปังนะครับ ขอให้ปังนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว
อืม
สภาพโดยทุกคนคือแบบพูดในแง่ไม่ดีค่อนข้างเยอะอ่ะเราพูดเราเข้าใจว่าพูดมันก็ไม่ดีจริงๆแหละ
ครับ
แต่มีคนที่ดีไหมมีเหมือนกันนะครับ
ผมเห็นคนกลุ่มหนึ่งที่เขาบอกว่าช่วงนี้เนี่ยโอ้โหทำไมทำงานน้อยลงเยอะมากเลย
ซึ่ง
มีเพื่อน
อืม
ทำวิดีโอแทน ทำคอนเทนต์ไม่ต้องมาเหนื่อยเหมือนเมื่อก่อนนี้เฮ้ยเจอคนนี้ด้วยอ่า
<chuckles> อ่า ใช่
ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับแล้วก็วันนี้ครับเรากำลังจะชวนทุกคนเนี่ยมาดูอะไรนะครับเราเราย้อนดูกลับไปตั้งแต่เราคุยกับหัวหน้าแบงค์
ใช่
Full Funnel นะฮะตัวจริงเรื่องของ Full Funnel คือคำว่า Full Funnel ไม่ได้ได้มาง่ายๆ Full Funnel คือตั้งแต่ต้นทางเลยคิดว่าจะหาสินค้าอะไรเข้ามาใช่ไหมฮะประเมินว่าสินค้านี่มีตลาดจริงหรือเปล่านะครับพอรู้ว่าตลาดจริงหรือเปล่าเนี่ยหาใครคือลูกค้าเราใครคือ
ครับ
segment ที่เราจะเข้าไปจับเราจะหาความแตกต่างของสินค้าอย่างไร แล้วก็มาเริ่มคิดถึงเรื่องของการวางกลยุทธ์การทำคอนเทนต์นะครับใครที่ไม่ได้ดู
ครับ
กรุณาย้อนกลับไปดูอีกสองตอนที่แล้วนะ Pain
ครับ
Gain Greed Fear นะครับสี่หัวข้อที่จะทำให้คอนเทนต์คุณกระชากใจลูกค้าหยุดดูได้แล้วก็ตอนที่แล้วครับเรามาดูกันว่า เฮ้ยพอรู้แล้วว่าพาดหัวที่ที่ดีเป็นยังไงเนี่ยแล้วเอาพาดหัวที่ดีเนี่ยมาทำเป็นวิดีโออ่ะเดี๋ยวนี้มันง่ายแบบง่ายมากนะครับ
ใช่
แต่มันง่ายมันก็มีคนทำเยอะอาจารย์แบงค์แล้ว พอเยอะแล้วเนี่ยมันจะทำมาหากินได้ยังไงบ้างครับเพราะว่าใครใครก็ทำได้
อย่างที่บอกไปครับ พอ เอ ไอ เราพูดเราพูดว่า เอ ไอ นะ เอ ไอ ทำรูปภาพ เพื่อขายของก็ได้แล้ว ทำบทความเพื่อขายของก็ได้แล้วทำ วี โอ เพื่อขายของก็ได้แล้ว ทีเนี้ยจุดตัดที่สำคัญจุดตัดที่สำคัญในการที่เราจะทำคอนเทนต์เพื่อขายของหรือขายสินค้าบนช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook เองก็ตามจะ TikTok เองก็ตามหรือจะ YouTube เองก็ตามเนี่ย สิ่งสำคัญน่ะมันไม่ได้แค่ว่าคุณใช้เป็นอันนี้คีย์สำคัญคือใช้เป็นอ่ะ มันดี แต่ใช้เป็นอย่างเดียวอ่ะแต่ประยุกต์ไม่ได้เนี่ยอันเนี้ยอันตราย ดังนั้นแปลว่าอะไรครับแปลว่าวันนี้ถ้าคุณจะใช้ เอ ไอ เองอะไรก็ตามจะใช้อะไรก็ตามเนี่ย สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องเป็นเลยก็คือคุณจำเป็นต้องเอาสิ่งที่คุณรู้ ไปลงมือทำพอลงมือทำอย่างต่อเนื่องคุณต้องหาวิธีว่าเออเราจากเรียนรู้แล้วเราจะประยุกต์ยังไงให้การใช้ตรงนั้นน่ะมันเกิดยอดขายขึ้นมันทำกำไรขึ้นมันสามารถทำเงินได้มากขึ้นอันนี้คือสิ่งสำคัญซึ่งตอนเนี้ยเออ ทุกคนอ่ะ ภูมิคุ้มกันหรือภูมิการเรียนรู้ภูมิปัญญาเรารู้แล้วว่าการเอาใช้ เอ ไอ มันทำยังไง แต่คนส่วนน้อยยังไม่ค่อยรู้ว่าเฮ้ยจากที่เรารู้การใช้ เอ ไอ แล้วมันจะเอามาทำเงินได้ยังไง วันเนี้ยผมจะเปิดภาพให้เห็นเลยว่าเออการที่เขาเอาไปใช้แล้วมันเอาไปทำเกิดยอดขายขึ้นจริงๆเนี่ยมันมันมีวิธีอะไรนะครับซึ่งตอนเนี้ย
อืม
ถ้าท่านผู้ฟังบางท่านเนี่ย ดูผ่าน ทาง Facebook เองหรือ YouTube เองเนี่ยตอนนี้จะเห็นภาพเลยครับว่าผมเปิด Caro Data อยู่นะครับ Caro Data คืออะไรนะครับ อย่างปีที่แล้วเนี่ยผมสอนกับอาจารย์ธัญวัฒน์ไปว่า Caro Data เอ่อ Caro Data เนี่ยเราสามารถเอามาดู พวกคอนเทนต์หรือไลฟ์หรือสินค้าอะไรก็ตามที่ขายดีบน TikTok เนี่ยแหละมันมีอะไรบ้างมันสามารถ track เห็นยอดขายระดับหนึ่งเลยระดับหนึ่งเลยแต่อาจจะไม่ได้เป๊ะๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ดูได้ระดับหนึ่งเลยซึ่งเราสามารถเช็คได้ว่าเออสินค้าตัวนี้ขายดีหรือเปล่า คลิปตัวนี้ขายดีหรือเปล่าหรือไลฟ์ตัวนี้ขายดีเปล่าหรือช่องเนี้ยขายดีหรือเปล่านะครับมันสามารถเช็คได้ซึ่งตอนเนี้ยผมเปิดหน้าตาของ Caro Caro Data ขึ้นมาเนี่ย ผมเปิดมาที่ร้านร้านหนึ่งที่มีช่องทำคลิป นะครับทำคลิป TikTok และยอดขายประมาณสักเนี่ยหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยรวมๆทั้งช่องประมาณสองล้านกว่าบาทนะครับสองล้านกว่าบาทซึ่ง อาจารย์พูดว่ายอดขายประมาณสองล้านกว่าบาทเนี่ยก็ก็ช่องอื่นเขาก็ทำได้นี่สิแต่ประเด็นคือช่องนี้สิ มันเป็นช่องที่ทำด้วยคลิป เอ ไอ ทั้งช่อง อ่า
อืม
นะครับทำ
มันมันถึงยุคที่เราจะเอา เอ ไอ มาขายของได้อย่างจริงๆเห็นตัวเลขกันจัดๆอย่างนี้เลยเหรอครับอาจารย์
ใช่ครับนี่อันนี้เป็นเราเราจะเห็นว่าเอออาจารย์ท่านอื่นเขาก็จะพูดว่าเออเอา เอ ไอ มาไลฟ์ขายใช่ไหมฮะจากที่จีนเราก็จะพูดตัวเลขอันเนี้ยคลิปขายในไทยนะฮะคลิปขายในไทยในไทยเลยในไทยนะครับพูดว่าเอาในไทยเลยนะอันนี้ใกล้ตัวเราละใกล้ตัวแบบมากๆแล้วคลิปที่ขายในไทยและเป็นคลิป เอ ไอ นะฮะซึ่งยอดขายมันเกิดขึ้นมาแล้วสองล้านในหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับซึ่งเนี่ยอ่ะผมจะเปิดคลิปคลิปหนึ่งนะฮะเนี่ยคลิปเนี่ยนะครับคลิปบนสุดเนี่ยยอดขายในหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยยอดขายอยู่ประมาณที่หนึ่งล้านหนึ่งล้าน ห้าแสนนะครับประมาณหนึ่งล้านห้าแสนนะครับคนดูคลิปเนี่ยประมาณสามล้านกว่าเกือบสี่ล้านนะฮะ
อืม
แค่คลิปคลิปเดียวเนี่ยทำเงินไปหนึ่งล้านกว่าบาทแล้วซึ่งเยอะมากและทีเนี้ย
ครับ
มันมีอะไรครับคลิป เนี่ยผมเปิดคลิปออกมาเนี่ยครับ มันขึ้นมาเนี่ย หน้าตาเนี่ย <laughs> คือ เอ ไอ ชัดเจนมากเลย
เอไอเอ ไอ จัดๆนะครับ เอ ไอ จัดๆเลย
ใช่
อธิบายให้ผู้ฟังทางบ้านนะครับที่ฟังจากวิทยุอยู่จะเพิ่ง
ใช่ครับ
เปลี่ยนคลื่นไปไหนนะครับเราจะเล่าภาพให้ท่านฟังด้วย
ครับ
วันตอนนี้ที่หัวหน้าแบงค์กำลังเปิดอยู่คลิปคลิปวิดีโอหนึ่งคลิปครับที่ผู้หญิงหน้าตาแบบผู้หญิง เอ ไอ อ่ะนะครับกำลังจะพูดเรื่องสินค้าตัวหนึ่งมันคือสินค้าอาหารเสริมโปรไบโอติกนะครับ
ใช่ ครับ ซึ่งหน้าตานี่ เอ ไอ เลยแล้วก็เอาผมพูดอย่างนี้แล้วกันหน้าตาน่ารักแบบ เอ ไอ หน้าตาน่ารักแบบ เอ ไอ ให้จินตนาการให้เห็นภาพนะครับผมสีทองประมาณนี้นะครับทีนี้คีย์สำคัญคือในคลิปเนี่ยภาพเอ่อตัวของ วี โอ เนี่ยเป็นผู้หญิง เอ ไอ ที่ขยับตัวเฉยๆแล้วมีเสียงพากย์เป็นผู้ชายนะครับเป็นเสียงพากย์ผู้ชาย
อืม
ซึ่งเสียงก็เป็น เอ ไอ เช่นเดียวกันนะครับทีนี้เอ่อประเด็นคือว่าอะไรครับคือเขา เขาเนี่ยเอาตัว วี โอ ของ เอ ไอ เนี่ยมาผสมกับสิ่งที่เรียกว่า สินค้านะครับสินค้าของเขาอ่าอันเนี้ยสินค้าเขาที่เขาตอนเนี้ยมันจะเป็นซีนที่เรียกว่าเอาสินค้ามาวางซึ่งตอนที่เอาสินค้ามาวางเนี่ยมันเป็นซีนที่เรียกว่าถ่ายด้วยมือถือเอง
อืม
ถ่ายด้วยมือถือเองนะฮะไม่ใช่
อืม
เอ ไอ แล้วอ่าไม่ใช่ เอ ไอ แล้วนี่แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าวันเนี้ยคุณทำสายนายหน้าคุณทำแบรนด์สินค้าของคุณเองเนี่ย คุณสามารถทำคลิป ซีนนะครับซีน วี โอ ที่เป็น เอ ไอ นะครับทำจาก เอ ไอ มาก่อนเปิดด้วยความน่าสนใจอย่างที่อาทิตย์ที่แล้วผมบอกไปครับว่าวันนี้คุณทำคลิปนะครับให้ เอ ไอ Gen วี โอ ออกมาเป็น เอ ไอ เพื่ออะไรเพื่อหยุดสายตาหยุดความน่าสนใจกับของลูกค้าให้ลูกค้าหยุดดูก่อน เราสังเกตเลยว่าช่วงเนี้ย คลิปที่มาจาก เอ ไอ ทั้งหมดเนี่ยมันจะหยุดคนได้ มันสร้าง engagement ได้มันสร้างทำให้คนมีส่วนร่วมกับคอนเทนต์ได้ง่ายขึ้นเราจะเห็นว่าคอนเทนต์ที่มาจากเออเป็นหลวงตาบุญจริงเองก็ตามนักข่าวเองก็ตามที่เป็นมุกตลกเนี่ยช่วงเนี้ยดังมากคนดูคลิปเขาเยอะมากเลย แต่ถ้าเราประยุกต์ให้เกิดยอดจริงๆไอ้แบบนั้นมันไม่เกิดยอดหรอกมันอาจจะทำให้เกิดเอ่อ การรู้จัก แต่มันไม่ได้ประยุกต์เออมันได้
Follower
follower ทำให้คนรู้จักแต่มันมันทำเงินต่อไม่ได้ แต่กลับกันไอ้ตรงเนี่ยมันทำเงินได้จริงอ่ามันทำเงินได้จริงทำได้ยังไงล่ะเพราะ
อืม
เป็น เอ ไอ มา ผสมกับสินค้าจริงๆของเรา แล้วเนี่ยเป็นสาย affiliate หรือสายนายหน้าเขาไม่ได้ลงทุนอะไรเลยลงทุนอย่างเดียวคือค่าย เอ ไอ ที่ลงทุนการเจน วี โอ ออกมานอกนั้นคือสินค้าก็ไม่มีถ่ายจากมือถือแล้วก็ทำเหมือนถือสินค้าไปเอาจากฟุตจากที่ไหนสักที่หนึ่งมามาผสมรวมกับคลิปของ เอ ไอ แค่นี้เลยแค่นี้จริงไหมจริงอ่ะซึ่งเนี่ยภาพมันก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยเห็นไหมครับต่อมาเนี่ยก็จะเป็นแบบการ Gen เอ ไอ ว่าเออเหมือนเป็นภาพลำไส้ข้างในลำไส้เรามีจุลินทรีย์อยู่อะไรแบบนี้ครับอันนี้ก็เป็นภาพภาพ เอ ไอ ต่อนะครับ เนี่ยอันนี้ก็เป็นภาพ เอ ไอ ต่อมาครับเป็นเซลล์เสร็จปุ๊บก็เป็นหน้ารูปหน้าท้องอันนี้ก็เป็นภาพ เอ ไอ เหมือนกันนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็จะเอาสินค้าขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
อืม โอ้โห คือเราจินตนาการนะครับว่าการที่เราจะต้องถ่ายวิดีโอหรือตัดต่อ ซี จี ให้เป็นวิดีโอสารอาหารวิ่งอยู่ในลำไส้เนี่ยหรือแบคทีเรียจุลินทรีย์วิ่งในลำไส้เนี่ย เราต้องใช้เทคนิคระดับไหนในการถ่ายทำนะครับ ซึ่งอันนี้เขาก็ใช้ เอ ไอ ทำขึ้นมาก็ดูแบบดูเข้าใจนะไม่จำเป็นต้องแบบ perfect มากดูเข้าใจ
ใช่
ดูสื่อสารรู้เรื่อง
ใช่ครับมันเอาผมพูดงี้ให้พูดให้ผู้ฟังเห็นภาพมันคือการทำคลิปแบบสารคดี อ่ะให้เห็นภาพนะคือเราเราเคยดูสารคดีไหมฮะที่เป็นอวกาศเป็นวิทยาศาสตร์ที่แบบเกี่ยวกับร่างกายของเราซึ่งการถ่ายร่างกายของเราอ่ะมันคงแบบเข้าไปถ่ายจริงๆอาจจะยากเขาก็เลยต้องจำลองภาพกราฟิกที่เป็นวิดีโอขยับออกมาใช่ไหมครับซึ่งการที่เราจะทำภาพกราฟิกวิดีโอที่มันขยับได้แบบพวกนี้ ปกติก่อนที่มี เอ ไอ มันทำยากมาก
อืมใช่
คือคุณต้องจ้างคนทำด้วย Premiere Pro After Effects เพื่อให้มันเป็นภาพช็อตช็อตหนึ่งออกมาเป็นเวกเตอร์นะครับเพื่อเพื่อเป็นซีนซีนหนึ่งประมาณห้าวิมันใช้เวลานานมากบางทีทำ กันเป็นสัปดาห์กว่าจะได้ซีนซีนหนึ่งออกมาแต่ตอนเนี้ย มีมันมี เอ ไอ สามารถทำซีนแบบเนี้ยออกมาภายในแค่แบบหนึ่งนาทีออกมาแล้ว ซึ่งมันไวมากมันไวแบบไวมากๆจริงๆนะครับดังนั้นแปลว่าอะไรครับ ดังนั้นแปลว่าวันนี้วันนี้เราสามารถทำ วี โอ เอ ไอ ผสมผสมกับ คลิปคอนเทนต์ตัวสินค้าเราด้วยการถ่ายจริงๆเข้าไปมันจะทำให้ลูกค้าหยุดดูและสนใจและซื้อสินค้าเราง่ายขึ้น
อ๋อ อื
อันนี้คือจุดสำคัญ
ม
นะครับ
ครับมันก็คือการออกแบบโครงร่างของเนื้อหาแบบการทำหนังสารคดีที่จะเล่าเรื่องที่จะให้คนเข้าใจใน สินค้าของเราได้อย่างเต็มที่ เอ่อบวกกับเทคนิคการทำโฆษณาแบบที่เป็นหนังโฆษณาเออมีมีช็อตช็อตเปิดดึงคนสนใจแล้วก็ช็อตปิดที่ดีมากๆโอ้โหนี่ วิดีโอตัวนี้ดีมากเข้าใจแล้วว่าทำไมมัน
ใช่
ถึงสร้างยอดขายได้สองล้าน
ใช่ครับ
อืม
เนี่ยครับคลิปหนึ่งนาที แลกกับยอดขายสองล้านด้วย เอ ไอ ผสมกับฟุตจริงๆที่เราถ่ายโดยการที่หยิบ หยิบสินค้าแล้วก็วางลงหยิบสินค้าแล้วก็วางลงแค่นี้เองคือแบบแทบไม่มีอะไรแต่ไอ้ที่ไม่มีอะไรแบบเนี้ยมันมีอะไรนะฮะทีเนี้ยผมจะมาขยี้เพิ่มเติมนิดนึงเพื่อให้เข้าใจภาพคืออย่างที่ผมบอกไปคือเขาทำ วี โอ เอ ไอ ผสมกับสินค้าจริงๆที่เขาหยิบมาแล้วก็วางลงนะครับเทคนิคมันก็มีแค่นี้แต่ถ้ามองเบื้องลึกจริงๆแล้วครับ ก่อนที่จะได้ วี โอ นี้มาครับ ต้องเขียนสคริปต์ วี โอ เล่าเรื่องมาก่อน ไม่ใช่อยู่ๆจะทำอะไรออกมาแบบนี้ได้เลยอันนี้คือสิ่งสิ่งสำคัญทีนี้ผมกล้าพูดเลยว่าสคริปต์ วี โอ ที่ออกมาแบบนี้นะฮะการที่สคริปต์ วี โอ ออกมาแบบนี้ได้อะมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากที่ใช้ เอ ไอ เช่นเดียวกัน อันนี้การันตีว่าสคริปต์ วี โอ เนี้ยออกมาด้วยจากการใช้ เอ ไอ เช่นเดียวกันในการเขียนสคริปต์ วี โอ ออกมานะครับในการเขียนสคริปต์ วี โอ ออกมาแบบนี้สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องก่อนที่เราจะทำสคริปต์ วี โอ แบบนี้มาได้ครับคุณต้องใช้พวก Gemini หรือ ChatGPT หรือ Claude เองก็ได้ครับสามตัวนี้สามารถเลือกใช้ได้เลย ทีนี้เวลาทำพวกนี้ครับอย่างแรกคุณจะต้องมีเนื้อหาก่อน เนื้อหาเนื้อหาอะไรครับเนื้อหาบทความครับ เนื้อหาบทความก่อนว่าเป็นบทความที่เราเขียนมาแบบพูดข้อมูลว่าถูกต้องจริงๆหรือให้ เอ ไอ ช่วยเขียนบทความที่พูดข้อมูลมาแล้วแล้วเราเช็คมาแล้วว่ามันถูกต้องเราเอาข้อมูลบทความนั้นแหละมาแปลงเป็นสคริปต์วิดีโอ ต่อหลังจากนั้น โดยวิธีการโดยวิธีการง่ายๆครับคือเราเอาบทความนั้นนะเข้ามาใส่ใน ChatGPT นะครับเอาง่ายๆเราใช้ ChatGPT เนี่ยเราเอาบทความนั้นมาใส่ ChatGPT และใส่คำสั่งข้างล่างว่าจากเนื้อหาด้านบนนี้อ่าเป็นการเน้นย้ำว่าเราอ้างอิงจากเนื้อหาด้านบนที่เป็นบทความเนื้อหา นะครับเสร็จปุ๊บเราก็เขียนสิ่งที่เรียกต่อว่า ช่วยเขียนสคริปต์วิดีโอสำหรับลง TikTok อ่าช่วยเขียนสคริปต์วิดีโอสำหรับลง TikTok ระยะ เวลาประมาณหกสิบวินาทีอ่าอันนี้วินาทีอยู่ที่เราแต่ของผมอ่าลองสักหกสิบวินาทีนะครับเขียนไปเลยครับช่วยเขียนสคริปต์วิดีโอสำหรับลง TikTok ระยะเวลาหกสิบวินาทีนะครับ สิ่งต่อมาที่คุณต้องมีต่อคือ ช่วยเขียนเกี่ยวกับบทที่จะต้องพูดแต่ละซีน และภาพที่ต้องโชว์แต่ละซีน อันนี้สำคัญนะครับ บทพูดแต่ละซีนและภาพแต่ละซีน ทำไมถึงบอกว่าบทพูดถึงต้องมีเพราะ แต่ละซีนมันต้องมีคนพูดตลอดดังนั้นเราสามารถเอาคำพูดตรงนั้นให้ไอพูดก็ได้หรือเราเองจะพูดเองก็ได้นะครับ ส่วนภาพแต่ละซีนมันคือภาพที่เราจะเอาภาพไอ้ข้อความที่เขา gen ออกมาเป็นสคริปต์วิดีโอเนี่ยภาพตรงนี้เราจะเอาข้อความตรงนี้ไป gen เป็นรูปภาพหรือไป gen วิดีโอต่อ จากซีนนั้นๆนะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญมันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องเอาบทความมาแปลงเป็นสคริปต์วิดีโอเพราะเราจะทำให้บทความเนี้ยเป็นสคริปต์วิดีโอเรียงตามวินาทีเป็นหกสิบวินาที แล้วก็เรียงว่าซีนวินาทีที่ศูนย์ถึงสิบวิเนี่ย
อือฮึ
ด้วยภาพนี้นะจะรันด้วยภาพซีนนี้นะ และมีข้อความพูดตามนี้นะ นี่เลยคีย์มันอยู่แค่นี้พอเราได้สคริปต์ออกมาหนึ่งนาทีปุ๊บ เราก็จะเอาแต่ละซีนแต่ละซีนเนี่ยไป gen วี โอ ออกมา พอ gen วี โอ เนี่ยเราก็ไป gen ด้วย วี โอ สาม นะครับ วี โอ สาม ของเอ่อของ Gemini หรือ Google เนี่ยแหละ gen ออกมาได้เลย gen ได้ทีละแปดวินาที
อืมอืม
นะครับ เนี่ยหลักการมีแค่นี้เลยหลักการมีแค่นี้เลยนะครับคุณก็จะได้เอ่อเสียงพูดได้คลิปวิดีโอ เอามาใช้แล้วก็ต่อต่อต่อกันคุณก็ไปต่อผ่าน CapCut อะไรก็ว่าไปนะครับนะฮะมันก็คุณจะได้คอนเทนต์ที่สำหรับมาทำคลิป
อืม
เอ ไอ เพื่อหารายได้จาก Affiliate ได้ละอันนี้คือส่วนแรก นะครับ
อ่า
อ่า
ทีนี้ในในเมื่อกี้เนี่ยที่บอกว่าการที่จะคิดเลือกสินค้าเลือกเลือกตัวเครื่องมือมาช่วยคิดบทคิดสคริปต์คิดตั้งแต่การวางโครงโครงเรื่องเนี้ย ถ้าปัจจุบันเนี้ยในสามตัวที่เราใช้กันเนี่ย Claude Gemini ChatGPT ในมุมของหัวหน้าแบงค์แนะนำตัวไหนสุดครับ
ถ้าเอาแบบถ้าคุณแบบไม่ได้คุณไม่ได้เก่งในการที่วางสิ่งที่เรียกว่า Custom จี พี ที หรือ Project เองก็ตามซึ่งไอ้สองคำเนี้ยมันคืออะไรก่อนมันคือการทำให้ เอ ไอ อ่ะเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง อ่ะถ้าคุณไม่ได้เก่งคุณไม่สามารถทำฟังก์ชันพวกเกี่ยวกับเอ่อ ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางเช่นผู้เชี่ยวชาญเก่งในเรื่องของเขียนสคริปต์วิดีโอโดยเฉพาะหรือผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการตลาดเนี่ยคุณไม่สามารถทำเป็นนะครับ ผมแนะนำ ใช้ Claude อ่ะถ้าจะเอาแบบ
อืม
ภาษาสลัดสลวยเขียนสคริปต์สวยๆบทความดีๆยังไงต้องไป Claude นะครับอันนี้คือที่สุดของผมแหละในใจเลยผมก็ใช้ทุกวันนี้ผมก็ใช้ตัวนี้แหละนะครับแต่แต่ถ้าคุณอยากให้คนในองค์กรได้ใช้แล้วคุณ train เอ ไอ เป็น คุณคุณอยากให้คนอื่นในองค์กรใช้แล้ว ใส่ข้อมูลธุรกิจคุณเข้าไปใน เอ ไอ แล้วอยากให้คนอื่นใช้ด้วยเนี่ย อันเนี้ยแนะนำ ChatGPT นะครับ
อืมอืมอืม
แนะนำ ChatGPT นะครับ เพราะอะไร เพราะ ChatGPT อ่ะมันมีฟังก์ชันสิ่งที่เรียกว่า MyGPT นะครับ มันจะมีฟังก์ชันที่เรียกว่า MyGPT เนี่ย เอามาใช้นะครับ โดยการที่คุณตั้ง MyGPT นั้นน่ะเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องอะไรก็ตาม เช่น เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเขียนสคริปต์วิดีโอออกมา เสร็จปุ๊บ พอคุณสร้างอันนี้เสร็จมา คุณก็สามารถแชร์ลิงก์ MyGPT นั้นน่ะให้คนในองค์กรใช้งานต่อได้ หรือแจกจ่ายให้คนอื่นใช้ต่อได้นะครับ
อืม
นะครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญ ดังนั้นอยู่ที่บริบทที่เราเอาไปใช้นะครับ แต่ณวันเนี้ยผมก็แนะนำประมาณนี้ ถ้าคุณใช้ได้แค่พื้นฐาน basic ไปใช้คอร์สครับ แต่ถ้าคุณจะให้คนในองค์กรใช้ด้วย ไปใช้ ChatGPT นะครับ
โอ้โห
แนะนำอย่างนี้ดีเลยดีกว่า
ครับโอเค
นะครับอืม
อ่ะกลับมาที่วิดีโอครับพอพอเราสร้างวิดีโอหนึ่งวิดีโอได้แล้วนะหลังจากเราสร้างวิดีโอหนึ่งวิดีโอได้แล้วเนี่ย แล้วมันจะสเกลยังไงครับผมเห็นอย่างช่องที่หัวหน้าแบงค์ได้เปิดให้ดูอยู่ตอนนี้โอ้โห เขาไม่ได้มีวิดีโอเดียวสิ เขาไม่ได้มีวิดีโอเดียวเขาเขามีวิดีโอกันแบบ
ใช่
เป็นกระตัก
ยกแผงอ่ะ
ใช้ ยกแผงอ่ามี เอ ไอ ผู้ชาย เอ ไอ ผู้หญิงรีวิวสินค้าไม่ใช่ตัวเดียวนะครับไม่ใช่สินค้า
เนี่ยดรพงษ์ด้วยเนี่ยอันนี้
<laughs>
ดีไง เนี่ยแต่เขาไม่ได้ขายแค่ชิ้นเดียวนะครับมีหลายตัวนะเนี่ยเห็นไหมฮะ
อ่า อืมอืมอืม
เนี่ยแหละ คือการสเกล ที่ดีที่สุดนะครับคุณเปิดช่องพวกนี้ไปครับช่วงนี้มันยังไม่โดนแบนหรอกแต่อนาคตอาจจะโดนนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่โดนหรอกผมการันตีว่ามันยังไม่โดนหรอกแต่ว่าเออพยายาม
อืม
create ให้สูงสุดเวลาคุณจะสเกลพวกนี้ครับ เวลาคุณทำ วี โอ จาก เอ ไอ อ่ะสิ่งสำคัญที่สุดคือความ create ครับ ถ้าคุณทำเหมือนกับคนอื่นที่เขาทำกัน โอกาสที่จะขายได้มันก็น้อย มันอารมณ์เหมือนกับคุณเอาหน้าคุณออกมาแล้วก็มาขายของอย่างเช่น คุณขายทิชชู่คนอื่นเขาก็บอกว่าทิชชู่เนี่ยเหมายกลังราคานี้คุณก็ทำเหมือนกันว่าทิชชู่ขายเหมาลดลดเอ่อ ยกลังก็ราคานี้ ถ้าคุณทำแบบเนี้ยเหมือนกับเขา มันก็ขายยาก ดังนั้นถ้าวันนี้คุณจะทำคอนเทนต์ที่เป็นตัวคุณเองคุณก็ต้องทำให้แตกต่างจากคนที่คนอื่นเขาทำ เพื่อให้มันเกิด signature หรือเกิดตัวตนที่ชัดเจนของคุณขึ้นมาอันนี้คือตัวตนของคุณ
อืม
เหมือนกันครับ เอ ไอ เอ ไอ ก็เช่นเดียวกัน เอ ไอ อ่ะตอนเนี้ยมันเป็นจุดเริ่มต้นผมเรียกว่าตอนนี้มันจุดเริ่มต้นตอนเนี้ยมันจะมีคนลอกเลียนหรืออะไรเงี้ยน้อย ดังนั้นแปลว่าการทำแบบเนี้ยมันก็ยังติดตลาดได้ง่ายแต่อนาคต
อืม
อนาคตคนที่เริ่มก่อนณวันนี้ ที่มี signature ชัดเจน มีการทำให้คนจดจำตัวตนได้ ช่องของคุณมันก็จะอยู่ยาวขึ้น และก็ติดตะกร้าขายสินค้าได้ ยกตัวอย่างง่ายๆหลวงตาบุญจริงอ่าถ้าอ่าขออภัยนะครับถ้าหลวงตาอยู่อยู่มาขายของ
อืม
คิดว่าคุณจะซื้อไหม
<laughs>
ผมว่าซื้อ พี่โอคิดว่าซื้อไหมฮะเออ
ซื้อซื้อซื้อ ผมผมมานึกถึงถ้าหลวงตาบุญจริงเนี่ยจะทำอะไรนะ ผมว่าไม่ว่าจะเป็น เอ่ออะไรนะ
วิทยุธรรมะ
วิทย์ลำโพงลำโพงธรรมะเออ
เออ
ไอ้วิทยุธรรมะทั้งหลายแหล่เนี่ยหรือเครื่องนับ สวดมนต์
หนังสือสวดมนต์
เอ่อ หนังสือสวดมนต์โอ้โหนี่ได้หมดเลยครับสินค้า เคยเราเคยมีช่วงหนึ่งเนาะแม้แต่ด้ายแดงยังขายได้ราคา
ใช่
<laughs>
ขายเป็นพันนะ
แม้แต่ด้ายแดงยังขายได้ราคาคือพอถ้าถ้าสร้างศรัทธาสร้างสิ่งนั้นขึ้นมาได้เนี่ยมันไม่ยากนะ ยิ่งยิ่งคน่ที่ไลฟ์เนี่ยมีเอกลักษณ์มีตัวตนมีแฟนคลับเนี่ย
ใช
ไม่ยากละ
อ่า
อืม
นะฮะดังนั้นดังนั้นอย่างที่ผมบอกไปครับ ถ้าคุณจะใช้ วี โอ เอ ไอ พวกเนี้ย คุณอาจต้องคิดอีก step หนึ่ง
ครับ
step หนึ่งคืออันเนี้ยอ่ะตอนเนี้ยมันฉวยผมเรียกว่าฉาบฉวยอันนี้คือฉาบฉวยแน่นอนคือ ปั๊มปั๊มปั๊มโกยโกยโกยมาก่อนเอาขอขอถึงสิ้นปีเนี่ยฉันโกยให้ได้เยอะที่สุดอ่ะมันก็จะเป็นทรงนี้
อ่า
แต่ถ้าอ่ะช่วงเนี้ยมันเป็นจังหวะคุณจะโกยก็โกยแต่ผมแนะนำให้ทำควบคู่กันไปด้วย ไอ้แบบเนี้ยก็ทำโกยไปอีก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 อันนึงอ่ะคุณก็ทำควบคู่โดยการที่คุณจะใช้ เอ ไอ ก็ได้แล้วก็สร้างเป็น signature เป็นตัวละคร character หนึ่งขึ้นมา อันเนี้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
อืม
character คุณก็จะติดพอคนก๊อปตามมันก็ไม่ใช่ของมันก็ไม่ใช่ช่องของคุณเขาก๊อปไม่ได้หรอก
อืม
ดังนั้นคุณติดตลาดไปแล้วอย่างอย่างที่บอกว่าหลวงตาบุญจริงอ่ะ คนก๊อปมาหลวงตาอื่นก็ไม่จำจำแต่หลวงตาบุญจริง ยกเว้นจะมีหลวงตาอื่นที่มี signature อะไรที่แตกต่างขึ้นมาอันนั้นน่ะอาจจะ